สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามา town นะคะ วันนี้จะพาเด็กไปเดิน เอ้ยวันนี้จะพาเด็กไปเล่นไอซ์สเก็ต มาดูสิว่าจะเป็นยังไง เสียงไม่ค่อยดังนะคะ เพราะว่าคนเยอะ คนเยอะห้ามคุย ห้ามถ่ายรูปคนอื่น เราก็จะถ่ายแบบรวมๆนะคะ วันนี้เราจะเดินไป ตรงลานสเก็ต เขามีจัดใน town นะคะ เขาจัดต้อนรับคริสต์มาส เป็นเมืองเล็กๆนะคะ อันนี้เป็น อบต. อันนี้เป็นองค์การเป็นสภาอบต.นะคะ เป็นสภาองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น อันนี้เป็น town โอ้ อนุสาวรีย์ ระลึกถึงทหารผ่านศึก ใครมาวางพวงหรีดเยอะแยะ โอ้หนาวมากวันนี้ วันนี้ต่ำกว่า7 องศานะคะ หนาวมากเลย หนาวจริงๆ ก็จะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่ามือหนาว หนาวหนาว คนเยอะแยะเลย ก็เดินมาช้อปปิ้งคริสต์มาสกันนะคะ ไม่รู้เสียงได้ยินหรือเปล่า แต่ว่าพูดดังไม่ได้ ไม่มีไมค์ด้วยนะคะนี่ คลิปนี้ลองนะคะ มีของขายเหมือนบ้านเราเลยนะคะ เอ้า มีคนเล่นหรือเปล่า Isi Omo ไปเอาโอโม นัดเด็กไว้นะ เอ้ามีคนเล่นอยู่นี่ มีคนเล่นอยู่นะคะ คิดว่าจะไม่มีคนเล่น คือ เขาทำให้เด็กๆเล่นนะคะ เอาเพิ่งมาตั้งอาทิตย์ที่แล้ว 4-5 วันได้ไหม เดี๋ยวหาเด็กก่อนนะคะ ไฟเอาโอโม คลิปต่อนะคะ วันนี้ยืนรอเด็กนะคะ ยืนรอเด็กเรา สองคนสามคน คนก็เยอะนะเต็มเลย ก็ไปถ่ายไม่ได้นะคะ ถ่ายรูปคนอื่นไม่ได้ คอยดูว่าเราจะเก็บภาพได้เยอะและน้อยขนาดไหน อันนี้เป็นห้างนะคะ อันนี้เป็น superstore เป็นห้างประจำเมือง ข้างเราก็เป็นสตาร์บัคนะคะ นี่เป็นสตาร์บัค เราก็เป็นโบสถ์ข้างในโบสถ์ประจำเมือง โบสถ์นี้หลายพันปีนะคะ ธนาคารก็นานมาก ธนาคารนี้ก็นานมาก อันนี้เป็นศาลากลางของเมืองนะคะ อันนี้เป็นศาลากลางของเมือง เขามาจัดให้เด็กเล่นปีนี้ มาอยู่ตั้งหลายปีแล้วเพิ่งเห็นปีนี้นะมาจัด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรา ไว้ว่าเราจะเก็บภาพได้แค่ไหนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ Carefully.
ฮะ